สวัสดีครับผมปวินท์จาก อีซูซุ พระนครรามอินทรากมแปดนะครับ วันนี้เอา อีซูซุ ดีแม็ก ตัว Highlander นะครับตัว L เอามา แนะนำให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับก็ตัวนี้แต่งล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับเป็นยางใหญ่นะครับ ลักษณะ แต่งดุดันนะครับยกสูง ภายในเสริมเบาะ หนังนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้นะครับ เซลล์ปวินท์นะครับ อีซูซุพระนครรามอินทรากมแปดนะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สาม ศูนย์ หก สี่ เก้า หนึ่ง สาม เซลล์ปวินท์ยินดีให้บริการครับ ท่านใดสนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้ที่เซลล์ปวินท์นะครับอีซูซุพระนครรามอินทรากมแปด เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สาม ศูนย์ หก สี่ เก้า หนึ่ง สาม ครับ วันนี้ขอบพระคุณครับ